สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นนะครับ แบบบ้านโมเดิร์นหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านพระจันทร์ฟาร์มนะครับ เป็นหลังคาสามสเต็ปนะครับ เป็นหลังคาแบบนี้เนาะ อ่า พี่ๆ เอฟ ซี ดูตามนะครับผม อ่า นี่เป็นหลังคาโมเดิร์นสามสเต็ป มีขนาดสองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถง หนึ่งระเบียง มีสองห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้นะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละขั้นตอน step step นะครับ แบบบ้านพระจันทร์ฟาร์มนะครับ เสนอราคาอยู่ที่แบบบ้านเนาะ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครอยากจะนำไปก่อสร้างหรือติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แบบบ้านพระจันทร์ฟาร์มเป็นแบบเสาสำเร็จนะครับ อันนี้ที่พี่ๆเราต้องการนะครับผม อ่า นี่เนาะ เป็นแบบเสาสำเร็จนะครับ แบบบ้านพระจันทร์ฟาร์มนะ อ่ะ พื้นที่ใช้สอยนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายนอกก่อนเนาะนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับ การตกแต่งมีช่องระบายอากาศตรงส่วนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นระเบียงบันไดสามขั้นนะครับ ความสูงของฐานบ้านนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ เซน ระเบียงอยู่ที่ หกสิบห้า เซนนะครับ อันนี้เนาะ เหล็กโชว์หน้าบ้านบันได ตรงนี้จะเป็นบันไดโชว์นะครับ อันนี้เป็นม้านั่งเหล็กนะครับ เป็นไม้สำเร็จรูปนะฮะ นี่เป็นเหล็กโชว์นะครับ สีส้มสวยงาม อันนี้เป็นเหล็กโชว์ด้านบนเนาะ อ่า อันนี้เป็นการตกแต่งนะครับของหน้าต่างนะครับ หน้าต่างสี่บานนะครับ เลื่อนสลับตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นไม้เชอร่าตีทับเกตนะครับ อ่า แบบบ้านหรือแปลนบ้านเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับ อันนี้เป็นด้านหลังบ้านนะครับ มีช่องระบายอากาศด้านหลังนะครับ อันนี้คือด้านหลังกับด้านหน้านั้นเหมือนกันนะครับ อ่า มีช่องระบายอากาศ เวลาอากาศนั้นวิ่งผ่านนะครับ บ้านของเราจะเย็นขึ้นนะครับ และรูปทรงของหลังคานั้นก็สวยงามนะครับ อันนี้เนาะ นี่เป็นประตูทางทางออกห้องครัวนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่ามีอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมบอกหน้าบ้านก่อนเนาะ บางคนพี่ เอฟ ซี นั้นอยากจะรู้ว่าหน้าบ้านตรงนี้มันมีความกว้างเท่าไหร่นะครับ บ้านพระจันทร์ฟาร์มหน้ากว้าง หน้า หน้าบ้านกว้าง สิบ เมตรนะครับผม อ่า สิบ เมตรนะ ความลึกของตัวบ้านนะครับ สิบเอ็ด เมตรเนาะ อ่า โดยประมาณนะครับ หน้ากว้าง สิบ เมตร ลึก สิบเอ็ด เมตรนะครับ ไม่รวมชายคานะครับ ระเบียงนะครับ ระเบียงมีขนาดอยู่ที่ สองจุดห้า คูณ หกจุดห้า นะครับ ตรงนี้ สองจุดห้า ส่วนยาวมาฝั่งนี้นั้น หกจุดห้า เดี๋ยวผมปิดหลังคาลงก่อนนะครับ เพื่อที่จะพาพี่ๆ เอฟ ซี นั้นเข้าไปดูแปลนบ้านด้านในเราจะได้เห็นชัดๆนะครับผม อ่า ผมปิดหลังคาผมเปิดมาดูที่แปลนบ้านเนาะ อ่า อันนี้คือแปลนบ้าน ห้องนอนหนึ่ง อันนี้ห้องนอนสองนะครับ ตัวนี้เป็นห้องครัว ห้องน้ำสองห้องนะครับ ห้องนอนหนึ่งจะมีห้องน้ำในตัว ส่วนห้องน้ำที่สองนั้นจะเข้าทางด้านห้องครัว เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูทีละห้องเนาะ อ่ะ มาเลยครับผม ขนาดระเบียง สองจุดห้า คูณ หกจุดห้า ครับ เดินเข้ามาจะพบกับห้องโถงนะครับ ห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ ห้องโถงมีความกว้างอยู่ที่จากฝั่งนี้นะครับ ถึงฝั่งนี้นั้น สามจุดห้า จากฝั่งนี้มาถึงตรงนี้นั้น เจ็ดจุดห้า นะครับ อ่า อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเราแบ่งไปที่ห้องน้ำเนาะ อันนี้คือทางเข้าประตูห้องนอนหนึ่ง อันนี้เป็นทางเข้าประตูห้องครัว เป็นทางเข้าของห้องนอนสองนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นที่วางทีวีของห้องโถงเนาะ อ่า ตรงนี้ก็วางได้นะครับ อยู่ที่การวางตกแต่งของเจ้าของบ้านแต่ละท่านนะครับ ที่อยากจะตกแต่งแปลนเหมือนกัน แต่การตกแต่งบ้านนั้นไม่เหมือนกัน นี่เป็นที่วางโซฟานะครับ ในห้องโถงจะมีหน้าต่างทั้งหมดสองด้าน ประตูทางเข้าหนึ่งด้านนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างบานใหญ่ด้านข้าง อันนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวเนาะ เพื่อความตกตกแต่งที่สวยงาม ดูนะครับ นี่นะครับ ดูจากด้านหน้าเนาะ ไปที่ห้องนอนหนึ่งดีกว่านะครับ ห้องนอนหนึ่งมีพื้นที่อยู่ที่ สี่เมตรคูณ สามจุดห้า ฝั่งนี้มาฝั่งนี้นั้น สี่เมตร จากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นั้น สามจุดห้า ห้องนอนหนึ่งมีหน้าต่างสองด้านนะครับ ด้านนี้ไม่มีนะครับ ฝั่งนี้เนาะ มีหน้าต่างสองด้าน ฝั่งนี้จะเป็นหน้าต่างสองบาน บานกระทุ้งบานยาวนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับ สี่บาน กระจกสี่บานแต่เลื่อนได้ตรงกลางสองบานนะครับ ห้องนอนหนึ่งจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ประตูห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่า เปิดเข้ามานะครับ จะมีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับ ความกว้างของห้องน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้ของผนังนะครับ ความยาวจากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นั้น สองจุดสามห้า นะครับ ห้องน้ำสองห้องนั้นเท่ากันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองก็เป็นหน้าต่างสองด้านเหมือนกันประตูเข้าตรงนี้นะครับเราเปิดเข้ามาก็จะเจอกับห้องนอนที่สอง นะครับผมห้องนอนที่สองมีห้องมีหน้าต่างสองด้านคือด้านนี้กับด้านนี้ ห้องนอนสองมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรคูณ สามจุดห้า นะฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นั้น สี่เมตรนะครับฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นั้น สามจุดห้า เมตรนะครับเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมเลื่อนสลับนะครับอ่ะออกมานะครับออกมาเราไปห้องครัวกันดีกว่านะครับเพราะบ้านหลังนี้นั้นมีห้องครัวห้องครัวนะครับเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับซิงค์ครัวนะครับ หนึ่ง หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีบานคู่ตรงนี้มี อ่างล้างจานนะครับก็จะเจอกับหน้าต่างสองบานนะครับสี่บานกับสองบานเลื่อนสลับอันนี้เป็นประตูทางออกหลังบ้านห้องครัวมีขนาด อยู่ที่ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า นะครับอ่าเราเดินลงมานี่ก็เป็นประตูหลังบ้านจะอยู่ฝั่งนี้นะครับอ่าแล้วห้องน้ำรวมนะครับจะเข้าทางด้านห้องครัวคือประตูอยู่ตรงนี้นะครับห้องน้ำสองห้องนี้เท่ากันนะครับแยกพื้นที่เปียกแห้ง ให้ด้วย นะครับผมอ่าพื้นที่ใช้สอยของบ้าน พระจันทร์ฟาร์มนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเนาะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ แบบบ้านพระจันทร์ฟาร์มอยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อย บาทเป็นแบบเสาสำเร็จนะครับฐานบ้านสูงเจ็ดสิบเซนระเบียงสูงหกสิบห้านะครับ จะต่ำกว่าในตัวบ้านนิดนึงห้าเซนครับอยู่ตรงนี้ นะครับ แบบบ้านโมเดิร์นสามสเต็ปหลังนี้สวยนะครับบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับอ่าสีนะครับสีก็สวยอันนี้นะครับผม อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามผมทุกๆคลิปและดูทุกๆคลิปแล้วก็ทักทายกัน พากันคอมเมนต์ใต้คลิปกัน ค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม